ความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะขอค่ะนักเรียนมาคนหนึ่ง
ตอนไหนบ้างคะครูหญิง
ตอนเช้าคุณครูหญิงก็จะนึกถึงตอนที่นักเรียนนะคะ มาเจอคุณครูหน้าประตูโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็จะใช้คำทักทายว่า Good morning.
อ่ะออกเสียงตามค่ะ
Good morning.
เวลาอะไร ตอนบ่ายก็คือหลังจากที่เรารับประทานอาหารไปแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนช่วงเวลาเป็นบ่าย เพราะตอนบ่ายถ้าเราอยากจะทักทายใคร ให้พูดว่า good afternoon
Good afternoon.
พูดดังๆค่ะ
Good afternoon.
เอาไว้ทักทายกันตอนไหนคะ ตอนหลังทานข้าวไปแล้วช่วงบ่ายๆนะคะ หลังจากเข้าเรียนแล้ว ให้พูดว่า
Good morning.
good afternoon
Good afternoon.
ถ้า good morning เราพูดเวลา
เช้า
เช้า ถ้าเป็นตอนบ่ายเราใช้คำว่า
Good afternoon.
เก่งมากอีกรอบค่ะ
Good afternoon.
อ่ะ ต่อไป
เลยค่ะ แล้วก็ไทยนะคะ ลองดู listen ให้มีเลยค่ะ Good evening.
Good evening.
อันนี้จะเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ หลังจากที่เรากลับบ้านไปแล้วช่วงก่อนจะมืดๆนะคะ เราจะใช้คำว่า good evening
Good evening.
good evening
Good evening.
โอ้ยมีชื่อน้องอีฟด้วย ใช่ไหมคล้ายๆไหมอ่ะ good evening
Good evening.
ก็คือช่วงตอนเย็นนะคะ ถ้าเราอยากจะทักทายใคร ให้เราพูดว่า good
Good evening.
good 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 evening
Good evening.
หนูอย่าโยกโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเป็นอันตรายอ่ะถ้าเราอยากจะทักทายใครตอนเช้าให้พูดว่า
Good evening.
ตอนเช้าลูก
Good morning.
ขอดังๆค่ะ
Good morning.
ตอนบ่าย
Good afternoon.
ตอนเย็น เนี่ย good อะไร good evening
Good evening.
เอออ่ะถ้าเป็นตอนเช้าพูดว่า ตอนเช้าทักทายว่า